เหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ เธอได้เล่าจากปากของเธอเลยนะครับ เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆ หญิงสาวณขณะนั้น อายุประมาณ ยี่สิบ ปลายๆ เธอกำลังตั้งครรภ์ได้ แปด เดือน เธอทำงานในโรงงานผลิตชิ้นส่วนพลาสติกแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก ในวันเกิดเหตุ เป็นช่วงบ่าย ขณะที่ทุกคนกำลังทำงานตามปกติ จู่ๆก็มีเสียงดังปั้งสนั่นทั่วโรงงาน เป็นเสียงที่มาจากเครื่องจักร พร้อมควันดำหนาทึบลอยขึ้นจากโซนผลิต สิ่งที่ตามมาคือเปลวไฟ ลุกลามอย่างรวดเร็ว เพราะในโรงงานมีสารเคมีติดไฟง่าย พลาสติกคือตัวนำไฟอย่างดีเลยครับ เสียงตะโกนไฟไหม้ ไฟไหม้ ดังขึ้น ผู้คนแตกตื่น วิ่งหนีออกไปทางประตู แต่เธอนั้น ขณะนั้นท้องโต ท้องโตแปดเดือน คิดดูครับ คนท้องเคลื่อนไหวยังไงก็ไม่สะดวก เธอวิ่งไม่ได้ และในขณะนั้นมีควันไฟหนาทึบ ตัดเส้นทางทำให้เธอมองไม่เห็น ว่าทางออกอยู่ทางไหน เธอเริ่มหายใจติดขัด เหมือนกำลังจะหมดสติ สิ่งหนึ่งที่เธอทำได้ณตอนนั้น เป็นสิ่งสุดท้ายที่พึ่งสุดท้าย มือหนึ่ง เธอกุมท้อง มืออีกข้างหนึ่งกำสร้อยคอที่ห้อย ซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่ง ที่ญาติของเธอได้ให้ไว้ก่อนคลอด เธอเล่าว่า ในใจตอนนั้นพูดเพียงแค่ว่า หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อช่วยหนูด้วย หลวงพ่อช่วยลูกหนูด้วย หลังจากนั้น ภาพตัด เธอไม่รู้สึกตัวอีกเลย แต่ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับเธอจริงๆครับ เธอลืมตาอีกครั้งและพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล คุณหมอ เดินมาบอกเธอว่า ทีมกู้ภัย เจอเธอนอนอยู่ในจุดที่ไฟนั้น ล้อมรอบตัวแล้ว แต่ร่างกายไม่ถูกไฟไหม้แม้แต่นิดเดียว มีเพียงรอยเขม่าวดำติดเสื้อผ้าและใบหน้า สิ่งที่น่าแปลกคือ เส้นทางที่กู้ภัยใช้เข้าไปช่วยส่วนมากจะต้องมีไฟปิดกั้นเส้นทางทำให้ช่วยเหลือได้ยากลำบาก แต่ในช่วงเวลานั้น ไม่มีไฟลุกลามเข้ามาแม้แต่นิดเดียว ทำให้กู้ภัยเดินเข้าไปหาเธอได้อย่างง่ายดายครับ ผลลัพธ์นั้น เธอและลูกในครรภ์ ปลอดภัยทั้งคู่ครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ ผู้หญิงคนนั้น เธอไม่มีความสงสัยอีกเลยว่าเธอรอดมาได้เพราะอะไร เธอเชื่ออย่างสนิทใจว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ หลวงพ่อคูณช่วยเธอและลูกอย่างแน่นอนครับ เจ้าตัวได้บอกว่าต่อให้ใครไม่เชื่อ แต่สำหรับหนู หลวงพ่อคูณช่วยชีวิตทั้งหนูและลูกอย่างแน่นอนครับ กับผมขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ความสุข พ้นจากความทุกข์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ